ในวงการประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ย หรือวงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นนักวิชาชีพเนี่ยครับนายหน้าผู้บริหารทรัพย์สินเนี่ยยังไม่มีไลเซนส์เลยยังไม่มีใบ รับรองทางวิชาชีพนะทำงานได้เหมือนสภาวิศวกรสถาปนิกบัญชีอะไรเงี้ยนะครับ ผมเลยมองว่าไอ้การที่ การประวิงเวลาไม่มีการทำประกันทางวิชาชีพไม่มีการที่จะ คุ้มครองผู้บริโภคหรือไม่มีการ ออกใบอนุญาตอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นการเปิดช่องโหว่ไว้นะเพื่อให้เกิดการโกงกันเยอะๆนะมันจะสั่งประเมินซ้ายหันขวาหันอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่มีการควบคุมทางวิชาชีพไม่มีการลงโทษที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีความคิดเหมือนกันนะครับว่าเออเราควรจะให้นักวิชาชีพควบคุมกันเองนะภาษาอังกฤษเรียกว่า Self Regulatory Organization เอส อาร์ โอ นะครับ Self Regulatory Organization นะแต่ว่าการควบคุมตัวเองในแง่หนึ่งก็ดีนะที่อังกฤษก็มีอย่างนี้นะมี Royal Institution of Chartered Surveyor ผมก็เป็นสมาชิกด้วย แต่ว่า ความจริงแล้วเนี่ย มีเพียงประเทศอังกฤษนะครับส่วนมากเขาต้องมีการรับรองทางวิชาชีพมาเลเซียก็มี Board of Valuers and Estate Agents นะ Property Managers เป็น คณะกรรมการควบคุมนักวิชาชีพ ที่สิงคโปร์ก็มี ที่เวียดนามผมไปทำเป็น road map ให้เขาเลยนะว่าจะพัฒนาวิชาชีพประเมินค่าทรัพย์สินยังไงเนี่ยเขาก็ทำจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทางไทยเราไม่มี นะครับการที่ไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้เปิดช่องโหว่ เปิดช่องโหว่ให้มีการโกงกันนั่นเอง น่าเสียดายไหมครับ นะมันอาจจะมีโกงกันตั้งแต่เบอร์แรกๆจนถึงเบอร์หลังๆเนี่ยนะครับมันก็เลยโกงกันเป็นนิจศีลการที่มีสมาคมการที่มีการบริหารควบคุมทางวิชาชีพเนี่ยมันทำให้การโกงกันเนี่ยยากขึ้นมีการตรวจสอบ มากขึ้น นั่นเองนะครับทีนี้การควบคุมกันเนี่ยเราจะให้เขาควบคุมกันเองเนี่ยแบบอังกฤษเนี่ยมีอยู่เจ้าเดียวเนี่ยมันก็มีรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่มีรัฐธรรมนูญก็คือไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญประเทศที่เขียนไว้เนี่ยนะครับนะอันนี้ประเทศเดียวนะครับแต่ที่อื่นก็มีรัฐธรรมนูญทั้งนั้นดังนั้นเราก็ต้องมีการควบคุมทางวิชาชีพเหมือนเหมือนกัน นะจะปล่อยให้สมาคมต่างๆเนี่ยไปควบคุมมันเองเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เลือกที่รักมักที่ชัง จะไปให้บริษัทใหญ่กว่าควบคุมบริษัทเล็กกว่าไม่ได้ครับหรือบริษัทเล็กมาควบคุมบริษัทใหญ่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำให้มีการควบคุมวิชาชีพเนี่ย รัฐบาลต้องมีส่วนร่วม เพราะว่าในทางทฤษฎีนะครับรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนดังนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นประธาน แล้วก็มีคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับราชการ มีสถาบันการเงินรายใหญ่ ที่ใช้บริการประเมินค่าทรัพย์สิน มาเป็นกรรมการหรือว่ามีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการใช้บริการประเมินการเคหะแห่งชาตินะอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นกรรมการด้วย แต่ทีเด็ดก็คือตรงนี้ครับว่าต้องให้ นักวิชาชีพเนี่ยได้เลือกตัวแทนของตนเข้าไป เป็นการเลือกโดยตรงนะไม่ใช่เอาตำแหน่งตามว่าว่าเออเป็นนายกสมาคม นักประเมินก็เลยได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ไอ้อย่างนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงใช้ไม่ได้ ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงสมาคมมันจะมีหน้าที่ไปจัดงานบอลแข่งขันกีฬา พัฒนาวิชาชีพเรียกร้องสิทธิ์ให้นักวิชาชีพเรียกร้องอะไรต่างๆแต่ว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยรัฐบาลต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าหน่วยงานหรือว่าวิชาชีพใดเนี่ยมีการคุ้มครองดูแลผู้บริโภคดีเนี่ยมันก็ยังมีแบรนด์แล้วก็มีความน่าเชื่อถือสังคมก็ยังยอมรับวิชาชีพก็จะมีความยั่งยืน นี่คือมุมมองใหม่นะครับไม่ใช่ว่าให้ควบคุมกันเองแล้วก็ให้ซูเอียกันได้เมื่อก่อนควบคุมเมื่อไหร่ก็ตามมีการควบคุมกันเองเนี่ยครับมักจะ เลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็แตกแยกกันไป นะต้องมีส่วนกลางมาดูแลแต่ว่าคณะกรรมการใดทั้งหลายเนี่ยครับนะหรือสภาวิชาชีพใดๆทั้งหลายเนี่ยส่วนมากจะเป็นลักษณะว่ารัฐบาลรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องมาจากการเลือกตั้งของนักวิชาชีพ มาเป็นปากเป็นเสียงถึงจะเป็นสิ่งที่เหมาะสม นะนี่ขออนุญาตฝากไว้นะครับว่าในกรณีของการควบคุมนักวิชาชีพ ประเมินนายหน้าบริหารทรัพย์สินเรื่องใดๆก็ตามเนี่ย ต้องมีองค์กรที่เป็นสภาวิชาชีพออกเป็นพรบแล้วก็มีการเลือกตั้งผู้แทนของนักวิชาชีพไปนั่งในคณะกรรมการด้วย จะได้ช่วยกันตรวจสอบดูแล นะฝากไว้นะครับเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับมันก็เปิดช่องโหว่ให้มีการโกงกันนั่นเอง